วิธีการเลี้ยงเด็กคนหนึ่งอะค่ะให้เติบโตมาเป็นเด็กเป็นวัยรุ่นเป็นผู้ใหญ่ที่มีความมั่นใจในตัวเอง เป็นความมั่นใจแบบแท้จริงที่ออกมาจากภายในนะคะ มีความนับถือในตัวเองสูง มี self esteem ที่สูงนั่นเองนะคะ มีความรักตัวเองนะคะ มีความมั่นคงทางด้านจิตใจนะ สิ่งเหล่านี้พื้นฐานที่สำคัญต้องมาจากอะไร ต้องมาจากการที่พ่อแม่เองนี่แหละค่ะ จะต้องมีความมั่นใจจากภายใน ต้องมี self esteem ที่ดี ต้องมีความนับถือในตัวเองนะคะ ต้องมีความแข็งแรงทางด้านจิตใจเนาะ พวก mental fitness เนาะ อี คิว ที่ดีอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะ ต้องมีเพราะว่าอะไร เพราะว่าเมื่อคุณมีคุณจะเลี้ยงลูกคุณนะคะ ด้วยวิธีการที่ถูกต้อง คุณจะส่งต่อไอความรู้สึกที่ self esteem ที่ดีอันเนี้ยไปให้ลูก ลูกอะค่ะ มีสิ่งที่เรียกว่า mirror neuron มันคือเซลล์สมองกระจกเงานะคะ ที่อยู่ในสมองของเรา mirror neuron มีบทบาทหน้าที่อะไร mirror neuron มีบทบาทหน้าที่ในการทำให้เราเรียนรู้และ copy พฤติกรรมหรือสิ่งที่เรามองเห็นรอบตัวเรา เพราะ mirror neuron หรือเซลล์สมองกระจกเงานี่แหละ คือสิ่งที่ทำให้มนุษย์เราอะเดินได้ พูดภาษาต่างๆได้เพราะอะไร เพราะเราเอามาจากคนรอบตัวเราไง เราเห็นคนอื่นเดินเราก็เลยเดิน เราเห็นคนเราฟังคนอื่นพูด เราก็พูดตามได้เนี่ย คือเซลล์สมองกระจกเงา มันมีหน้าที่ในการให้เรา copy สิ่งเหล่านี้ นั่นแปลว่าเมื่อเด็กคนนึงอยู่กับพ่อแม่ที่มี self esteem สูง ความมั่นใจในตัวเองสูง เขาก็จะเป็นตามสิ่งเดียวกันนึกออกไหมคะ เขาจะเป็นเหมือนกัน เมื่อเขาเห็นพ่อแม่ที่ขาดความมั่นใจ self esteem ต่ำ ไม่รักตัวเองนะคะ เขาก็จะ copy ระบบความคิดตัวตนอันเนี้ยมาไว้ในตัวเขาด้วยเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่น่าจัด Workshop สอนพ่อแม่เลี้ยงลูกยุคใหม่เนี่ยเลี้ยงลูกยังไงให้เป็นคนดี คนเก่ง คนมั่นใจ คนประสบความสำเร็จ คนที่เป็นคนคุณภาพของสังคม คนที่รักตัวเอง คนที่มีคุณสมบัติต่างๆ ในคนที่ดีที่ประสบความสำเร็จมั่นใจอ่ะที่เราอยากให้ลูกเรามีเนี่ยนะคะ สิ่งแรกที่เราต้องพูดให้ผู้ปกครองหรือพ่อแม่ยอมรับเลยก็คือมันมาจากตัวพ่อแม่เองนะพ่อแม่จะต้องพัฒนาตัวเองก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ฟังอยู่นะ แล้วก็แบบ แล้วเราจะเริ่มพัฒนาไง แนะนำหนังสือสองเล่มของใครละก็ต้องเป็นของนิดาถูกไหมคะ Shine from Within นะคะ ส่องแสงเจิดจรัสจากภายในนี้เป็นหนังสือพัฒนา self esteem เลยนะคะ ซื้อได้จากร้านหนังสือทั่วประเทศนะคะ self esteem คือพื้นฐานของความมั่นใจในตัวเองนะ มันกว้างกว่ามันส่งผลต่อทุกเรื่องในชีวิตของเรา ทั้งความรัก ทั้งหน้าที่การงานประสบความสำเร็จ หน้าการงานธุรกิจทุกอย่างเลย มาจากเรื่องของ self esteem มาจากระดับของ self esteem ในตัวเรานะ ซึ่งต้องสร้างมาตั้งแต่เด็กๆนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ลูกเพิ่งเกิดมาสองขวบสามขวบอะไรเงี้ยนะคะสำคัญมากนะ คุณต้อง transform ตัวเอง เปลี่ยนแปลงตัวเอง พัฒนาตัวเอง กับอีกเล่มหนึ่งค่ะ Reinventing You Redesigning Life นะคะ ตื่นปฏิวัติตัวคุณออกแบบชีวิตดังใจฝัน อันนี้คือหนังสือที่เป็นเรื่องของการพัฒนาตัวเองด้วยหลักจิตวิทยานะคะ หามาอ่านได้ทั้งสองเล่มนี้นะคะ ถ้าซื้อตามร้านไม่เจอหรือว่าของหมดอะค่ะ ก็ไลน์มาสั่งกับเราได้ที่ at coach Nida นะคะ สำคัญและเป็น step ที่ไม่สามารถที่จะ หลีกเลี่ยงและก้าวข้ามผ่านได้หลายคนบอกว่า พัฒนาลูกได้ไหมไปเปลี่ยนลูกเอาลูกไปเปลี่ยนเอาลูกไปแก้ลูกฉันคือคนที่มีปัญหาปัญหาไม่ใช่ฉันนะอันเนี้ยคุณกำลังหลีกหนีความจริงอยู่คุณกำลังปฏิเสธความจริงอยู่ พ่อแม่ค่ะ เป็นยังไงคุณก็จะส่งต่อสิ่งเหล่านี้ให้กับลูกนะคะเป็นเหมือนมรดกบางอย่างอาจจะเป็นมรดกที่ดีบางอย่างอาจจะเป็นมรดกที่ลูกไม่ต้องการแล้วไม่ได้ดีกับลูกนะคะเพราะฉะนั้นนะคะพ่อแม่ผู้ใหญ่นะคะจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองก่อนอะไรที่เราไม่ชอบในตัวเองที่เรารู้สึกว่าเราไม่อยากส่งต่อให้ลูกเราต้องพัฒนาก่อนเนาะ ตั้งแต่โค้ช ผู้ปกครองพ่อแม่ครอบครัวเด็กวัยรุ่นอะไรมาเนี่ยนะคะ มันไม่สามารถหลีกหนีความจริงนี้เลยค่ะว่า ถ้าหากว่าเด็กมีปัญหาอะไรบางอย่างมันมาจากส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ มาจากวิธีการบางอย่างแพทเทิร์นบางอย่างจากในครอบครัวนะคะที่ถูกส่งต่อมาให้กับเขา นะคะทุกวันนี้เราดูปัญหาสังคมเราดูปัญหาของตัวเราเองเราดูทัศนคติมุมมองความคิดอะไรของเราก็ได้เราก็รับเป็นมรดกมาจากพ่อแม่ถูกไหม จนกว่าคุณจะเลือกเปลี่ยนมันเนาะเปลี่ยนยังไงก็เปลี่ยนโดยการเข้าใจการทำงานของสมองเราเปลี่ยนโดยการเข้าใจเรื่องของจิตวิทยาเปลี่ยนโดยการรู้ว่า ถ้าเราจะไม่ใช้ชีวิต โดยให้อดีตมากำหนดอนาคตเราอะค่ะเราต้องเข้าใจสิ่งเหล่านี้ก่อนเข้าใจกลไกว่าการที่เราจะพัฒนาตัวเองมันต้องทำยังไงบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นก่อนที่พ่อแม่จะคิดเปลี่ยนลูกค่ะต้องพัฒนาตัวเองก่อนหลายคนน่ะ ไม่อยากยอมรับความจริงเนาะแต่ก่อนนะทำโรงเรียนเด็กอะหลายๆคนเวลาที่บอกว่าเดี๋ยวนะตอนนี้ลูกเริ่มก้าวร้าวละลูกลูกมีปัญหาตรงนู้นตรงนี้เนี่ยเราต้องให้ให้เขาพาเด็กไปหาผู้เชี่ยวชาญไปหานักจิตวิทยาครอบครัวนักจิตวิทยาเด็กอะไรก็ว่าไป จะมีผู้ปกครองจำนวนไม่น้อยเลยอะค่ะที่ไม่ยอมรับความจริงหนึ่งไม่ยอมรับความจริงตั้งแต่ว่า ลูกตัวเองเนี่ยกำลังมีปัญหานะคะเพราะอะไรทำไมถึงยอมรับยากมากมายซะเหลือเกินเพราะว่าการที่ พ่อแม่จะยอมรับว่าลูกของตัวเองเนี่ยกำลังมีปัญหาเนี่ยมันคือการยอมรับว่าฉันบกพร่องในการเป็นพ่อแม่ นึกออกไหมคะแล้วมันเจ็บปวดไม่อยากยอมรับ มันเจ็บปวดกับอีโก้กับอัตตาไงถูกไหมคะก็เลยไม่อยากยอมรับ มันก็เลยง่ายกว่าที่จะปฏิเสธแล้วบอกว่าลูกฉันไม่ได้มีปัญหาอะไรนึกออกไหมคะลูกฉันทำแบบเนี้ยน่ารักเคยได้ยินไหมที่เขาบอกว่าลูกคุณไม่ได้น่ารักสำหรับคนอื่นเสมอไปอ่ะถูกคุณลูกคุณไม่ได้น่ารักสำหรับทุกคนอ่ะนึกออกไหมคะ แต่พ่อแม่ที่อยู่ในสถานการณ์นั้นอ่ะ เขาจะอยากหลอกตัวเองต่อว่าลูกไม่ได้มีปัญหาลูกไม่ได้เป็นอะไรเพราะแล้วเขาก็จะปฏิเสธความจริง จะมาเห็นปัญหาจริงๆอีกทีอาจจะเป็นช่วงวัยรุ่นที่แบบมันหนักมากแล้วปัญหามันเริ่มแสดงตัวออกมาหนักขึ้นหนักขึ้นเรื่อยๆแล้วในช่วงเด็กตอนแรกอาจจะเห็นเป็นรูปแบบ สัญญาณบางอย่างนะซึ่งถ้าไม่ได้มีความรู้แล้วไม่ได้ใส่ใจมากก็อาจจะมองข้ามมันไปได้เพราะว่าในช่วงวัยเด็กคุณยังควบคุมลูกได้อยู่ไงแต่เมื่อเขาก้าวสู่วัยรุ่นแล้วเนี่ยนะคะ เขาจะไม่อยู่ให้คุณควบคุมแล้วถึงตอนนั้นแหละคุณจะเห็นพฤติกรรม ที่ไม่โอเคหลายๆอย่างนะคะซึ่งแก้ทันไหมก็ยังแก้ตอนนั้นได้อยู่แต่ว่ามันจะดีกว่าไหมถ้าคุณแก้ตั้งแต่ตั้งแต่เด็กถูกไหมนะคะ แต่จะบอกเลยว่ามีจำนวนไม่น้อยที่เวลาได้รับ feedback จากครูจากโรงเรียนนะคะ แล้ว บอกว่าให้ไปหาจิตแพทย์นักจิตนักจิตวิทยาจิตแพทย์อะไรเงี้ยนะคะแล้วผู้ปกครองจะปฏิเสธนะคะ และตรงนั้นแหละมันเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากเวลาที่ได้เห็นอะไรแบบนั้นเพราะว่า มันเห็นอนาคตเด็กแล้วอะนะมันมองเห็นไปในแบบสิบ ยี่สิบ สามสิบปีข้างหน้าแล้วว่าจะเกิดอะไรอะถูกไหมเพราะว่าได้ทำงานกับคนทุกกลุ่มมาหมดแล้วตั้งแต่เด็กวัยรุ่นผู้ใหญ่ทุกวันนี้คือทำทำงานเน้นกับผู้ใหญ่เนี่ยกับครอบครัวเนี่ย ทำไมคะเวลาที่ดูในหนังเห็นไหมคะที่เวลาคนไปหานักจิตวิทยาแล้วเขาจะถามว่าตอนวัยเด็กคุณโตมายังไงนั่นแหละค่ะเพราะว่า ทุกอย่างที่คุณกำลังเจออยู่ณตอนนี้ที่คุณเป็นผู้ใหญ่อะค่ะมันย้อนกลับไปแล้วหาเหตุตอนวัยเด็กมาอธิบายได้เลยว่ามันเกิดมาจากอะไรการเลี้ยงดูแบบไหนเหตุการณ์อะไร ที่ทำให้คุณคิดแบบนี้เชื่อแบบนี้เป็นแบบนี้ในวันนี้แล้วสร้างผลลัพธ์แบบนี้ให้กับชีวิตตัวเองในวันนี้ ทุกอย่างมันเป็นวิทยาศาสตร์มันเป็นเหตุและมันเป็นผลนะคะมันไม่ได้มีอยู่ดีๆเรื่องนี้ดังบันบังเอิญเกิดขึ้นมาอย่างเงี้ยนึกออกไหมคะมันจะสามารถกลับไปอธิบายได้เลยว่าเกิดมาจากอะไร เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าพ่อแม่อยากพัฒนาลูกนะคะต้องการให้ลูกมีคุณสมบัติแบบไหนตัวเราต้องเป็นให้ได้แบบนั้นก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวปลายปีนี้นะคะน่าจะเป็นช่วง สิบหก สิบเจ็ด ธันวาคมนะก็จะมี Workshop นะคะเลี้ยงลูกยุคใหม่ยังไงให้ลูกเป็นคนที่เก่งดีมั่นใจนะคะเป็นคนคุณภาพของสังคมมั่นใจจากภายในนะคะ แล้วถ้าใครที่สนใจค่ะก็ติดต่อไปได้นะคะ Workshop จะเป็นช่วงธันวานะคะก็ติดต่อไปได้ที่ ไลน์ Official ของดานะคะก็คือ at coach nida นะคะก็ปีนี้ก็จะมี Workshop ต่างๆมากมายทั้งสำหรับคนโสดที่ต้องการเดทและดึงดูด คู่รักคุณภาพทั้งสามารถสามีภรรยาที่ต้องการพัฒนาชีวิตคู่ทั้งคนที่ต้องการพัฒนาชีวิตคู่ก่อนจะแต่งงานนะป้องกันไม่ให้ปัญหามันเกิดไม่ใช่เกิดแล้วค่อยมาซ่อมถูกไหมคือป้องกันเอาไว้ก่อนเลยเพราะทุกวันนี้อัตราการหย่าคืออะไร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกคนที่แต่งงานไม่มีใครคิดหรอกค่ะว่าจะหย่าแต่พอเข้าไปแล้วแล้วเกิดปัญหานะถึงจะรู้นะคะมันจะดีกว่าไหมถ้าคุณป้องกันไม่ให้ปัญหามันเกิดตั้งแต่แรกนะคะ เรามี Workshop ที่เป็นเรื่องของการสร้าง self esteem สร้างความมั่นใจจากภายในนะคะซึ่งอันนี้จะเป็นช่วงสิงหานะคะแล้วก็มี Workshop ในการเยียวยาบาดแผลแผลใจจากในอดีตแล้วก็ reprogram สมองให้เราสามารถมีชีวิตที่มีความสุขประสบความสำเร็จแบบที่เราต้องการจริงๆนะคะก็คือมีหลาย Workshop มากนะคะใครที่สนใจก็ติดต่อมาได้นะคะ แล้วก็ ฝากไว้นะคะคลิปนี้อยากให้ทุกคนได้เข้าใจค่ะว่าถ้าคุณอยากให้ลูกคุณเป็นแบบไหนคุณต้องเป็นให้ได้แบบนั้นก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราพบกันเราจะมาทำอีกหลายคลิปเลยเกี่ยวกับเรื่องของการเลี้ยงลูกนะคะการ ฝึกทักษะต่างๆให้กับลูกยังไงนะคะสร้างความมั่นใจกับลูกยังไงดึงศักยภาพในตัวลูกออกมายังไงเลี้ยงลูกยังไงหรอให้เป็นคนเก่งคนดีคนคุณภาพของสังคมนะคะประสบความสำเร็จและมีความมั่นคงทางจิตใจและมีจุดยืนเป็นของตัวเองคุณสมบัติหลายๆอย่างนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำคลิปในซีรีส์นี้ค่ะแล้วก็ติดตามกันได้นะคะ